ครับสวัสดีครับก็มาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเป็นประจำทุกๆวันเนาะก็เดี๋ยววันนี้ก็ยังเป็นบอลลีกอยู่เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นคู่ไหนกันบ้าง ก่อนอื่นเอาผลบอลเมื่อคืนก่อนนะเมื่อคืนคู่เด็ดอันดับหนึ่งเลยให้ลิเวอร์พูลไปนะก็ชนะไป สี่หนึ่ง นะแรงเกินห้ามใจจริงๆลิเวอร์พูลช่วงนี้ยิงสามยิงสี่เป็นแมนซิเลยนะแมนซิก็โดนไปเมื่อคืนเมื่อคืนให้เล่นแมนซิก็พลาดคู่แมนซิได้คู่ลิเวอร์พูลแล้วก็ได้คู่เลสเตอร์ไปนะก็ถือว่าเข้ามากกว่าเสียเนาะคู่เลสเตอร์ก็เสมอกัน สองสอง นะให้ลองเลสเตอร์ไปส่วนลิเวอร์พูลนี่ให้ต่อไปนะลูกควบลูกครึ่งก็โอ้โหสุดยอดยิงลิเวอร์พูลช่วงนี้ ลิเวอร์พูลช่วงนี้ผมมองว่าดีกว่าฤดูกาลที่มันได้แชมป์อีกนะเนี่ยตอนนี้คือเกมรับก็เหนียวเกมรุกนี่โมซาร่าคิดว่าหมดแล้วโอ้โหยิงนัดละสองนัดละสามจริงๆใช่อย่างที่บอกเมื่อวานโมซาร่ากับโจต้านี่ถ้าเข้าข้อกันเมื่อไหร่เนี่ยได้เมื่อนั้นเลยนะโจต้าก็ซัดไปหนึ่งนะซาร่าซัดไปสองแล้วก็เฮนเดอร์สันซัดไปอีกหนึ่งนะก็ฟอร์มที่ค่อนข้างดีของลิเวอร์พูลแต่ยังไม่ขึ้นจ่าฝูงนะเพราะเชลซีเชลซีเมื่อคืนก็ชนะนะแต่ว่าชนะไม่กินราคานะเชลซีก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่เหมือนเดิมเชลซีก็ได้สามแต้มแมนซีก็ได้สามแต้มแต่ไม่กินราคาทั้งคู่นะทั้งแมนซีกับเชลซีก็ยังเป็นที่หนึ่งที่สองอยู่ลิเวอร์พูลก็ชนะเหมือนกันแต่ก็ยังเป็นที่สามก็ทีมใหญ่ชนะหมดเลยแต่ว่าไม่กินราคานะคู่เชลซีกับแมนซีส่วนลิเวอร์พูลนี่กินเต็มจนล้นเลยนะชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดูบอลวันนี้มั่งวันนี้มันจะมีบอลอังกฤษกับบอล อิตาลีเนาะคู่เอกวันนี้เลือกมาเลยนะเป็นแมนยูกับอาร์เซนอลนะวันนี้เล่นกันที่บ้านแมนยูส่วนอีกสามคู่ก็เป็นสเปอร์กับเบรนท์ฟอร์ดนะบอลอังกฤษส่วนทางบอลอิตาลีก็เป็นโตริโนกับเอมโปลีแล้วก็ลาซิโอกับอูดิเนเซ่เดี๋ยวมาดูกันคู่เอกของเราเลยนะคืนนี้แมนยูกับลิเวอร์เอ้ยแมนยูกับอาร์เซนอล แมนยูกับอาร์เซนอลวันนี้เป็นทางแมนยูได้เป็นเจ้าบ้านก่อนนะวันนี้เล่นกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดตีสามสิบห้าเหมือนเดิมเดี๋ยวมาดูกันมีสถิติข้อมูลอะไรที่น่าสนใจของคู่นี้กันบ้างมาดูที่อุณหภูมิก่อนนะโอ้โหฝนไม่มีนะแต่มีความหนาวเหมือนเดิมนะที่แมนเชสเตอร์ก็สององศา มาดู head to head ก่อน head to head หลังสุดของ หกนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี่มันปกติเมื่อก่อนมันจะสูสีกันนะแต่หลังๆนี่ไม่สูสีนะดูจากหกนัดล่าสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นแมนยูชนะได้แค่หนึ่งนะหกนัดหลังสุดเสมอกันไปสองแล้วอาร์เซนอลชนะถึงสามนัดนะนัดล่าสุดก็เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นปีที่แล้วก็อาร์เซนอลชนะได้เย่าเยือนเลยนะก็คือชนะ หนึ่งศูนย์ กับ สองหนึ่ง ไม่เสียประตูด้วยนะอาร์เซนอลอาร์เซนอลนี่ไม่ที่ไม่เสียประตูมาสามนัดแล้วนะเจอกับแมนยูเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สามนัดหลังสุดนี่คือไม่เสียประตูให้กับแมนยูแม้แต่ประตูเดียวเลยสถิติ head to head เป็นทาง อาร์เซนอลดีกว่าชัดเจน สถิติโดยรวมทั้งหมดเลยนะ อาจจะสูสีกันหรือว่าแมนยูเหลื่อมกว่านิดๆแต่ว่าช่วงสามปีหลังนี่อาร์เซนอลดีกว่าชัดเจนนะชนะสามเสมอสองแล้วก็แมนยูชนะได้แค่หนึ่ง มาดูตารางคะแนนก่อนตอนนี้อาร์เซนอลตั้งแต่แกว่งมาสามนัดแรกนะที่แพ้มารวดหลังจากนั้นก็ชนะมาเจ็ดเสมอสองแล้วก็เพิ่งไปแพ้ลิเวอร์พูลนัดก่อนหน้านี้มาก็คือ ตอนนี้อาร์เซนอลดีดตัวเองขึ้นมาอยู่ในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกแล้วนะมาอยู่ที่ห้าแล้วนะตอนนี้ ส่วนทางแมนยูตอนนี้มีสิบแปดแต้มเองนะมีแข่งสิบสามนัดเท่ากันนะชนะห้าเสมอสามแพ้ไปถึงห้านะประตูรวมได้เสียของทั้งคู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อาร์เซนอลนี่ลบไปสองนะส่วนแมนยูนี่ลบไปหนึ่งแมนยูนี่ก็คือนั่นแหละอย่างที่เรารู้นะปลดโซชาไปเรียบร้อยแล้วนะจากฟอร์มที่ไม่ค่อยดีของแมนยู เดี๋ยวมาดูฟอร์มหกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันหน่อย มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านแมนยูก่อนอย่างที่บอกฟอร์มไม่ค่อยดีนะทีมระดับแมนยูเนี่ยมันต้องแบบลุ้นแชมป์ทุกรายการนะดูจากตัวผู้เล่นแล้วนะมีซานโชเข้ามาเสริมมีวารานเข้ามาเสริมมีโรนัลโดเข้ามาเสริมนะแต่ว่ายังจูนกันไม่เข้านะ หกนัดล่าสุดนี่ชนะสองเสมอสองแพ้สองนะโอ้ฟอร์มเป็นทีมกลางตารางเลยนะนัดล่าสุดนี่คือไปยันเสมอเชลซีได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นก็อย่างที่รู้นะชนะ เชลเอ้ยชนะบียาริวไป สองศูนย์ ในบอลแชมเปี้ยนลีกแชมเปี้ยนลีกก็น่าจะได้เข้ารอบแล้วล่ะแมนยูส่วนทางฟอร์มในพรีเมียร์ลีกนี่สวนทางกันเลยนะแพ้แมนซีแพ้วัตฟอร์ด นะ นี่คือฟอร์มของแมนยูนะชนะสองเสมอสองแพ้สองส่วนอาร์เซนอลนี่ดูหกนัดล่าสุดชนะห้าแพ้แค่หนึ่งแพ้ก็คือแพ้ลิเวอร์พูลนะแต่แพ้เยอะไปหน่อยนะแพ้ลิเวอร์พูลไป สี่ศูนย์ แต่ชั่วโมงนี้ใครเจอลิเวอร์พูลก็หนักหมดอะอาร์เซนอลไปเยือนลิเวอร์พูลนี่ยังโดนไปสี่ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นอาร์เซนอลชนะเรียบมาเลยนะตั้งแต่แอสตันวิลล่าลีดเลสเตอร์วัตฟอร์ดแล้วก็นิวคาสเซิลให้ดูตรงนี้ก็คืออาร์เซนอลเนี่ย ถ้าไม่นับรวมนัดลิเวอร์พูลนะไม่เสียประตูเลยนะเสียประตูให้แอสตันวิลล่าลูกเดียวแค่นั้นนะเจอลีดก็ชนะ สองศูนย์ เจอเลสเตอร์ สองศูนย์ เจอวัตฟอร์ดชนะ หนึ่งศูนย์ เจอนิวคาสเซิลชนะ สองศูนย์ คือไม่เสียประตูเลยกองหลังชุดนี้ของอาร์เซนอลดีมากๆเดี๋ยวมาดูกันว่ากองหลังอาร์เซนอลมีใครบ้างนะเดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนที่เราคุยกันเรื่อง line up แล้วกันอ่ะเดี๋ยวมาดู ประตูได้เสียตรงนี้ก็น่าจะโชว์ได้นะก็คือแมนยูอ่ะแข่งเป็นนัดทางการสิบเก้านัดยิงได้สามสิบเอ็ดเสียไปถึงสามสิบประตูนะสำหรับแมนยูโอ้โหค่อนข้างเยอะเลยอ่ะเฉลี่ยนัดละเกือบสองลูกนะ หนึ่งจุดห้าแปด ประตูส่วนอาร์เซนอลแข่งสิบหกนัด ยิงได้ยี่สิบหกยิงได้พอๆกันนะเฉลี่ย หนึ่งจุดหกสาม ประตูต่อนัดแล้วก็เสียประตูแค่สิบเจ็ดประตูก็เฉลี่ยหนึ่งประตูก็ถือว่าสูงเหมือนกันแต่ว่าทางแมนยูนี่สูงกว่าเยอะเลยนะเฉลี่ยนัดละลูกครึ่ง หนึ่งจุดห้าแปด ประตูกองหลัง อาร์เซนอลเนี่ย ชื่อชั้นอาจจะไม่ดังเหมือนกองหลังแมนยูนะแต่ว่าฟอร์มโดยรวมแล้วกองหลังอาร์เซนอลดีกว่านะกองหลังแมนยูชื่อชั้นดีแต่ว่ายังจูนกันไม่ได้นะกองหลังแมนยูนี่ดูเสียไปสามสิบประตูเสียค่อนข้างเยอะเลยอ่ะมาถึงตัวผู้เล่นกันมาดูตัวผู้เล่นกันหน่อย เริ่มกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อนนะทางฝั่งแมนยูนี่ก็ยังหนักอยู่นะตัวหลักทั้งนั้นเลยนะคาวานี่ป็อกบ้าวารานนี่ยังลงไม่ได้นะส่วนลุคชอนี่ต้องเช็คฟิตยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะส่วนทางฝั่ง อาร์เซนอลก็ยังมีซาอิดโคลาซินัสนี่ลงไม่ได้แต่ก็ไม่มีผลล่ะเพราะว่าแบ็กซ้ายตอนนี้มีทั้งเทียนี่แล้วก็ ทางนูโน่ตาวาเลสนะที่ฟอร์มดีจริงๆสำหรับนูโน่ตาวาเลสนี่ชอบเป็นการส่วนตัวเลย ส่วนกานิชาก้าก็ยังลงสนามไม่ได้บาโลกันนี่ก็ลงไม่ได้บุกาโยซาก้านี่สำคัญเลยนะต้องเช็คฟิตเพราะเจ็บมาจากนัดที่แล้วที่เจอนิวคาสเซิลก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ไม่แน่ว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะเดี๋ยวมาดู line up ที่สื่อคาดว่าจะลงสนามกันหน่อย ทางฝั่งเจ้าบ้านแมนยูเป็น สาม สี่ สาม นะ โกเป็น เด เค อาร์ เออไอทางแมนยูไอโค้ชใหม่นะที่ว่าเซ็นกันมาคือลัฟลังนิกก็คือยังไม่ได้ คุมทีมในนัดนี้นะน่าจะเป็นนัดหน้าเพราะน่าจะมีปัญหาเรื่อง work permit ที่เป็น ใบ อนุญาตทำงานในอังกฤษนะเพราะยังไม่เคยมาทำงานในอังกฤษนะลัฟลังนิกปกติอยู่ที่เยอรมันแล้วล่าสุดนี้คืออยู่ที่รัสเซียนะก็ยังไม่มี work permit ก็ยังเคลียร์กับเอกสารกันไม่เรียบร้อยนัดนี้ก็ยังเป็นคาลิกคุมทีมข้างสนามเหมือนเดิมนะสาม สี่ สอง หนึ่งนะ สาม สี่ สามเนี่ยนะโกเป็น เด เค อาร์ เซนเตอร์สามตัวเป็นแม็กควายลินเดเลฟแล้วก็เอริกบายี่นะวารานยังไม่พร้อมที่จะลงสนามทางฝั่งซ้ายลุคชอยังไม่ฟิตนะก็จะเป็นอเล็กเตเลสทางฝั่งขวาเป็นอารอนวานบิซาก้ามิดฟิลด์ตรงกลางสองตัวเป็นเฟร็ดและก็เมกโทมิเน่นะเฟร็ดโดนแซวเยอะเลยนะนัดที่แล้ว <laughs> ยิงตลกตลกนะใครไปดูคลิปย้อนหลังได้นะส่วนเกมรุกสามตัวดันซานโชขึ้นมาเล่นตัวจริงเรียบร้อยแล้วนะสำหรับแมนยูก็จะเป็นซานโชบูโน่เฟอร์นันเดสและก็โรนัลโดนะพวกเด็กปั้นแมนยูนี่ก็กระเด็นไปหมดแล้วนะตอนนี้ทั้งแรดฟอร์ดทั้งมาร์ซิยาลทั้งอะไรพวกนี้ไม่ได้ลงสนามเลยนะซานโชเบียดมาลงตัวจริงเรียบร้อยแล้วนะข้างหน้าก็จะเป็นโรนัลโดเหมือนเดิมก็ดูแผนแล้ว เอาง่ายๆนะแมนยูพอมาเล่นหลังสามเนี่ย รู้สึกจะโดนตลอดเลยนะหลังสามเนี่ยมันยังยืนกันโอ้โหมันเหมือนเยอะเกินไปอ่ะวิ่งชนกันหาตำแหน่งกันไม่ค่อยเจอนะแม็กควายลินเดเลฟไบยี่เนี่ยมีช็อตตลกตลกให้ดูตลอดนะสำหรับ เวลาเล่นเซนเตอร์แบ็กสามตัวนะอ่ะมาดูทางฝั่งอาร์เซนอลนะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมโกเป็นแรมสเดลตอนนี้น่าจะเป็น โกที่ฮอตที่สุดในเกาะอังกฤษแล้วนะโอ้โหดูมีจังหวะการเซฟสวยๆให้เห็นกันทุกอาทิตย์เลยสำหรับอารอนแรมสเดลนะ กองหลังสี่ตัวเป็นเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็น เบนไวท์กับมากันเยสนะคู่นี้ แข่งไป แปด นัด คลีนชีทหกนัดนะ ถ้ามาจับคู่กัน โอ้โห คู่นี้เล่นกันได้ดีมากๆ เบนไวท์กับมาการเยส แล้วก็ทางฝั่งซ้ายเป็นตาวาเลสที่เบียดคีแลนเทียนี่ออกไป ทางฝั่งขวาเป็นขวัญใจกันเนอร์ตัวใหม่เลยนะ โทมิยาสุเล่นดีจริงๆนะ ดูสถิติย้อนหลังนี่คือการเข้าทำการครอสบอล การสกัด การอะไรเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ สถิติดีที่สุดในทีมอาร์เซนอลชั่วโมงนี้เลยนะสำหรับโทมิยาสุ มิดฟิลด์ตรงกลางเป็นปาเตกับลงกองก้านะ ก็เล่นเข้าขากันแล้วเริ่มเข้าขากันแล้วลงกองก้านัดที่แล้วก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะ แต่สร้างสรรค์โอกาสในเกมรุกได้มากที่สุดในเกมนะสำหรับแซมบี้โลกองก้า มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นมาร์ติเนลลี่ มาร์ตินโอเดกาดแล้วก็เอมิลสมิธโรนะ นัดนี้น่าจะส่งมาร์ติเนลลี่ลงมาถ้าซาก้าไม่ฟิตนะ แต่ถ้าซาก้าฟิตลงมาก็น่าจะเป็นซาก้าได้โอกาสก่อนมาร์ติเนลลี่นะ มาร์ติเนลลี่นัดที่แล้วก็ยิงค่อนข้างสวยเลยนะ เวลาเจอกับ นิวคาสเซิลนะ จับบอลจังหวะแรกก็ยิงได้เลย มาร์ตินโอเดกาดก็ยังเล่นได้มาตรฐาน หน้าเป้าเป็นโอบาเมยองนะ ส่วนเอมิลสมิธโลนี่ก็ยิงได้เรื่อยๆนะ ดูตัว ชื่อชั้นเนี่ยอาร์เซนอลเป็นรองชัดเจนนะ ดูจากชื่อชั้นนะ แต่ว่าระบบทีมตอนนี้อาร์เซนอลน่าจะดีกว่าทางแมนยูนะ แมนยูยังจูนกันไม่ติดนะ โรนัลโดนี่ก็คือที่ยิงได้นี่ก็คือไม่ได้ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมเท่าไหร่นะ ก็จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวส่วนซานโชนี่ก็เพิ่งจะมาได้เป็นตัวจริงใน ช่วงหลังๆนี่เองนะ กองกลางสองตัวก็เฟสกับไมโครมิเน่ก็ตอนนี้ก็ยังมึนๆงงๆอยู่นะ แล้วก็เซนเตอร์แบ็กสามตัวอย่างที่ผมบอกไป มันยืนกันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนตอนแมนยูยืนเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะ ตอนนี้เป็นสามตัวก็ เสียประตูค่อนข้างเยอะนะ เดน เค อาร์ ก็ช่วยเซฟไม่ไหวในช่วงนี้อ่ะตอนนี้ก็คือดูฟอร์มแล้วทางแมนยูจะเป็นรองทางอาร์เซนอลนะ ดูจากฟอร์มนะ แต่ดูตัวชื่อชั้นผู้เล่นเนี่ยดูราคาเนี่ยซานโชราคาเท่าไหร่เฟอร์นันเดสราคาเท่าไหร่เนี่ยน่าจะเหนือกว่าทางอาร์เซนอลแต่ฟอร์มโดยรวมอาร์เซนอลดีกว่าโดยเฉพาะทางกองหลัง เดี๋ยวมาดูราคากันหน่อย ราคาวันนี้ให้เจ้าบ้านแมนยูต่ออยู่ครึ่งลูก สกอร์สูงต่ำอยู่สองลูกครึ่งควบสามนะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้คู่เอกวันนี้จะผมจะฟันธงให้ใครนะ วันนี้ผมเลือกเป็นอาร์เซนอลนะ เพราะว่าราคาครึ่งลูกเนี่ยหนึ่งราคาครึ่งลูกเนี่ยมุมเสมอกว้างนะสำหรับคู่นี้นะ แล้วสถิติย้อนหลังอาร์เซนอลเผลอๆทำได้ดีกว่า วันนี้ผมยังชอบไปที่อาร์เซนอลตัวเจ็บตัวแบนของทั้งคู่ ดูทางฝั่งแมนยูน่าจะมีผลมากกว่านะ เมื่อไม่มีป็อกบ้าแล้วก็ทางราฟาเอลวารานนะ แล้วก็ลุคชออีกต่างหากนะ ส่วนอาร์เซนอล ตัวเจ็บไม่มีผลเท่าไหร่เลยนะ กานิชาก้าก็ไม่มีผลเท่าไหร่แล้วตอนนี้เพราะว่าโลกองก้ากับปาเตเล่นกันได้ค่อนข้างดี แล้วกองหน้าอาร์เซนอลนี่มิดฟิลด์สามตัวเนี่ยน่ากลัวเลยนะ ส่วนโอบาเมยองฟอร์มมันอาจจะตกตกหน่อยแต่ว่ามิดฟิลด์ยังน่ากลัวอยู่ มาร์ติเนลลี่ โอเดกาด และก็ทางเอมิลสมิธโลนะ ส่วน ทางแมนยูนี่ก็คือผู้จัดการทีมก็เพิ่งโดนไล่ออกไปก็จะใช้คาริกขัดตาทัพแล้วนัดนี้ยังคิดว่าแมนยูยังจูนกันยังไม่เข้าอ่ะนะเพราะกับแผนของผู้จัดการใหม่นะคือคาริกวันนี้ราคาครึ่งลูกผมเลือกไปที่อาร์เซนอลนะมีมุมเสมอกว้างที่สุดอะ ราคาครึ่งลูกมุมเสมอค่อนข้างกว้างนะผมเลือกอาร์เซนอลดีกว่านะมีโอกาสสองประตูคืออาร์เซนอลชนะหรืออาร์เซนอลเสมอแล้วอย่างฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลนี่เก็บเรียบเลยนะทั้งเหย้าทั้งเยือนผมมองว่านัดนี้ลองอาร์เซนอลดีกว่านะโอเควันนี้ฟันธงคู่เอกไปที่อาร์เซนอลราคาครึ่งลูกเดี๋ยวมาดูกันสามคู่ที่เหลือ อ่ะคู่เอกแมนยูกับอาร์เซนอลนะราคาครึ่งลูกให้ลองอาร์เซนอลนะให้เป็น วี ไอ พี ไปเลยนะส่วนอีกสามคู่เอาเป็นคู่สเปอร์กับเบรนท์ฟอร์ดสเปอร์กับเบรนท์ฟอร์ดวันนี้สเปอร์ต่ออยู่ครึ่งควบลูกสเปอร์นัดที่แล้วไปเจอทีมอะไรวะชื่อมูล่าอะไรก็ไม่รู้นะในบอลไอ ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะเป็นบอลถ้วยต่ำกว่ายูโรป้าอีกนะไม่รู้ทางยูฟ่าจัดยังไงถ้วยนี้ผมไม่ค่อยได้ดูข้อมูลเลยนะว่ามันแข่งกันอะไรยังไงเข้ารอบตกรอบยังไงแต่รู้ว่าแค่สเปอร์ไปเยือนทีมอะไรก็ไม่รู้ no name มากอะมูล่าไปแพ้เฉยเลยนะสำหรับสเปอร์ของอันโตนิโอคอนเต้ผมเชื่อว่านัดนี้ยังไม่น่าฟื้นนะวันนี้สเปอร์ต่ออยู่ครึ่งควบลูกแล้วเบรนท์ฟอร์ดนี่ฟอร์มดีนะอย่างนัดก่อนก็คือเอาชนะเอเวอร์ตันได้เลยนะแล้วก็มีเสมอไอ้นิวคาสเซิลไปสามประตูต่อสาม เบรนท์ฟอร์ดชั่วโมงนี้ดีอยู่นะผมเชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะมายันเสมอได้นะราคาครึ่งควบลูกผมว่าสเปอร์ไม่น่าจะกินผมเลือกไปที่เบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนนะ ส่วนอีกสองคู่เป็นบอลอิตาลีนะโตริโนเจอกับเอมโปลีโตริโนเล่นในบ้านดีอยู่แล้วนะเอมโปลีตอนนี้อยู่ท้ายตารางไม่น่าจะฟื้นนะวันนี้โตริโนต่ออยู่ ครึ่งควบลูก ลูกเดียวน่าจะยิงได้สำหรับโตริโนวันนี้เจ้าบ้านนะโตริโนเล่นในบ้านนะเจอทีมใหญ่ก็ไม่กลัวเจอทีมเล็กอย่างเอมโปลีต่อแค่ครึ่งควบลูกไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะยิงหลุดสองหลุดสามด้วยซ้ำนะสำหรับเอมโปลี อยู่ท้ายตารางไม่น่ารอดแล้วสำหรับชั่วโมงนี้เอมโปลีนะวันนี้เลือกต่อไปที่โตริโนราคาครึ่งควบลูกส่วนอีกคู่หนึ่งลาซิโอกับอูดิเนเซ่ ลาซิโออันดับเหนือกว่านะ แต่ว่าอูดิเนเซ่ สถิติย้อนหลังเนี่ยที่ดูเนี่ยเจอกันไม่เป็นรองลาซิโอเลยนะแล้วนัดนี้ลาซิโอต่ออยู่ครึ่งควบลูกเหมือนกันวันนี้ผมเลือกให้ลองอูดิเนเซ่นะมุมเสมอมีนะสำหรับอูดิเนเซ่แพ้ก็แพ้ไม่เกินลูกอ่ะแพ้ก็แพ้ลูกเดียวก็อาจจะเสียแค่มุมหนึ่งแต่มุมเสมอค่อนข้างกว้างนะสำหรับอูดิเนเซ่เจอลาซิโอไม่กลัวเลยวันนี้ผมให้ลองอูดิเนเซ่ไปนะราคาครึ่งควบลูกอ่ะมาสรุปกันอีกที คู่เอกสำหรับ ค่ำคืนนี้แมนยูกับอาร์เซนอลแมนยูต่อครึ่งลูกผมให้ลองไปที่อาร์เซนอลนะแล้วก็สเปอร์ต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้ลองไปที่เบรนท์ฟอร์ดโตริโนต่อครึ่งควบลูก ต่อโตริโนไปลาซิโอต่ออูดิเนเซ่อยู่ครึ่งควบลูก ก็ลองอูดิเนเซ่ไปโอ้คืนนี้บอลครึ่งควบลูกเยอะนะทั้งสามคู่เลยแล้วก็มีคู่แมนยูเป็นครึ่งลูกแค่นั้นนะสี่ทีมโตริโนเบรนท์ฟอร์ดอูดิเนเซ่อาร์เซนอลนะตามกราฟิกนี้เลย สุดท้ายผมฝากไว้หน่อยนะสำหรับไลน์ส่วนตัวของผมนะ แอท เอส ซี เอส เอ็น นะมีแอดด้วยนะ แอท เอส ซี เอส เอ็น ก็ไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะก็คือทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลอยากจะคุยอะไรกับผมอยากจะคุยอะไรกับเพื่อนๆในกลุ่มก็แอดเข้ามาได้นะทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลหรือว่าอยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นๆที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปนะก็แอดเข้ามาสอบถามเป็นคู่ๆกันได้ส่วนอีกสองช่องทางคือ Facebook กับ YouTube ก็ชื่อ Soccer Sniper นะชื่อเดียวกันเลยนะทั้งช่อง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมหาข้อมูลมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆวันเนาะใครสะดวกดู YouTube ก็ดูที่ YouTube ได้ใครสะดวก Facebook ก็ดูที่ Facebook ได้นะผมก็จะอัพคลิปไว้ในทั้งสองช่องทางนะก็ฝากกันไว้หน่อยนะช่อง Soccer Sniper นะโอเควันนี้อาร์เซนอลน่าจะแจ่มนะ <laughs> เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ